ทำการบ้านมองข้ามโซนไปหรือยังครับเราจะต้องเจออะไรตะวันออกใช่ไหม
ใช่ครับ
เดี๋ยวผมไปไล่ๆตะวันออกหน่อย
แต่เห็นหนักๆก็น่าจะเป็นโซนใต้ครับ
ปีที่แล้ว
<chuckles>
ในแชมเปี้ยนลีกอ่ะ
ครับ
อีสานน่ะต้องเจอตะวันออกก่อน
ครับผมใช่ครับ
ถูกไหม
ครับ
สองทีม ยังไงนะเดี๋ยวดิ ต้องไปจับสลากหรือเปล่า
จับฉลากครับ เหมือนแบ่งสายก่อนครับปีนี้
จับสลาก อืม ก็รอดูว่าใครจะเข้ามาถูกไหม
ประมาณนั้นนะครับ
อืม
ก็ยังดูไม่ออกครับต้องผมว่าต้องดูเลขสอง <chuckles>
โซนเพื่อนๆ เออ ใช่ใช่ใช่ เพื่อนๆเนี่ยในแชมเปี้ยนลีกกลัวโซน มีทีมในใจไหม เพื่อนๆแชมเปี้ยนลีกเลยที่คิดว่าน่ากลัวน่ากลัว จากใต้หรือที่เมื่อกี้บอกใต้
น่ากลัวน่า ครับเห็นเมืองตรังก็เสริมค่อนข้างโหดนิดนึง <chuckles>
สตูลอ่ะ คนนำทีมก็
มี
ประสบการณ์สูง
ครับ หลายๆทีมผมว่าก็ค่อนข้าง ปีนี้ก็ คนเห็นทีมใหญ่ขึ้นไปเยอะแล้วต่างคนก็ต่างคิดว่าเออกูมีโอกาสแล้วทุกคนก็จะเอาอะครับปีนี้เป็นแบบนั้นผมว่าปีนี้ไม่ง่าย <chuckles>
ถูกต้อง
ปีก่อนๆนี้ผมว่าหลายทีมเลี่ยงแต่ปีนี้หลายทีมเอาครับ
อืม นะครับ อ่ะจบเรื่องแชมเปี้ยนลีกนะครับรอดูก่อนเหลือเวลาอีกยาวไกลนะครับ
ครับ
เลขสองถ้าเข้าเป้าเราก็ต้องให้สิทธิ์โค้ชเสริมตัวถูกไหม
ครับผม
ไม่อันไม่อันไหมไม่อันไหม
ก็ไม่อั้น
เออต้องอย่างนี้
<chuckles> ไม่
<chuckles>
<chuckles>
เพราะยังไงเราจะไม่อยู่ที่นี่นานถูกไหม
<chuckles> ครับถ้าไปได้ก็อยากจะไปครับ
<chuckles>